คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับมาย้อนดูนะครับ งวดวันที่ 19 นะครับผม งวดวันที่ 19 มกราคม 2565 นะครับเข้าตัวนี้ 4 นะครับผม นี่นะครับเข้า 24 นะครับผม เข้ามา 24 นะครับมาดูงวดต่อไปเลยนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาดูงวดวันที่ 21 มกราคม 2565 ด้วยต่อเลยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ FC ทั่วประเทศนะครับ FC จากสปป.ลาวแล้วก็ FC ต่างประเทศนะครับผม วันนี้จะพามาชมลาวพัฒนาวันที่ 21 มกราคม 2565 นะครับเน้นบนล่างไปกลับนะครับผม งวดที่แล้วเข้า 42 นะครับเข้าตัวล่าง 42 นะครับผม งวดนี้ก็มาชมกันต่อเลยครับผม ก่อนจะชมคลิปก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับผมคำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสร้างมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม มาชมกันเลยครับผมว่ามีตัวไหนบ้างนะครับวันที่ 21 มกราคม 2565 นะครับบนล่างไปกลับนะครับเน้นๆนะครับผม ล่างไปกับเน้นๆนะครับก็จะมีเด่น4นะครับเด่น0นะครับผม เด่น3นะครับ ตัววิ่งนะครับสำหรับตัววิ่งก็มี1มี2นะครับผม แล้วก็เลขในตารางนะครับมี0นะครับผม มี1นะครับผมแล้วก็มี4นะ มี0นะครับผมมี4นะครับผม แล้วก็มี1นะครับแล้วก็มี2นะครับมาดูตัดจับคู่ออกมาแล้วมีตัวไหนบ้างนะครับ ที่แอดมินเน้นมาให้นะครับผมตัวสีแดงขีดแดงๆคือแอดมินเน้นมาให้นะครับผม มี40นะครับผม41นะครับผม43นะครับผม46นะครับผม48นะครับตัวเน้นก็จะมี40นะครับ42นะครับผม43นะครับแล้วก็46นะครับผม มี01นะครับ02นะครับ03นะครับผม06นะครับ05นะครับ สำหรับตัวเน้นก็จะมี01นะครับ02นะครับแล้วก็05นะครับผม 12นะครับ13นะครับผม16นะครับผม18นะครับผม32นะครับสำหรับตัวเน้นก็จะมี12นะครับผม32นะครับสำหรับตัวเน้นนะครับผม มาดูเลขเบิ้ลนะครับถ้าออกเลขเบิ้ลก็จะมี22นะครับผม11นะครับ22นะครับผม44นะครับตัวเน้นก็จะมี11นะครับ00นะครับ22นะครับแล้วก็44นะครับมาดูเลข3ตัวนะครับเลข3ตัวนะครับผม3ตัวมี123นะครับผม140นะครับ803นะครับแล้วก็402นะครับผม สำหรับตัวเน้นนะครับตัวเน้นก็จะมี123นะครับ803นะครับ402นะครับ นี่นะครับผม นี่ก็เป็นเพียงแนวทาง ลาวพัฒนาวันที่21นะครับผมเน้นๆนะครับ หลังจากเข้าเลข วิ่งนะครับเข้า24เข้า42นะครับผมเข้า42นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ